นี่ครับ เดี๋ยวผม กบเถอะครับ สวัสดีครับลุงฝนวิถีอีสานครับผม <coughs> สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ตอนค่ำๆหลังจากที่ฝนตกครับผม ฝนตกแล้วหยุดแล้วครับ ได้ออกมาหา ส่องกบส่องเขียดครับผม เดี๋ยวมาจับกบมั้งครับ เสียงห้องนะครับผม เอาเลยครับเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นไฟผมกี่วะ ลบแล้วครับลบแล้ว เบิ่งนะพี่น้อง ลบแล้วครับไปอยู่หม่องเก่าวะ อยู่ครับอยู่ มาทั้งเขาคู่ครับ เห็นแล้วครับผม โอ้ยกบเถิกตัวนี้ เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผม กบเถิกครับ จับเลยครับบัดนเดี๋ยวมันโดดก่อน นี่ เดี๋ยวผม กบเถิกครับผม เอา กำลังห่วงหาตัวเมีย ไม่รู้ตัวเมียออกตอนไหนครับ ผม โอ้ออกมายินเสียงห่วง เห็นตาพอดีเลยครับ ตัวแมวท่านออก เนี่ยผม ฝนตกมากครับว่าอึดแน่อยู่แน่กินครับผม กบแน่เขียดแน่นี่ครับได้มาแล้วแต้มหนึ่ง กันที่รอดตัวแม่ ออกมาเขาคู่กับโอ้ บ่รอดแล้วครับ เอาก่อนเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวส่องไปเรื่อยทั้งทีครับ ฝนตกมากนี่โอ้ถึงล่มครับผม หมามันแล้วแต้มหนึ่ง ค่อยเบิ่งครับว่าจะมีอีกวะ แม่นบ่ผม เดี๋ยวขออนุญาตเอา กบใส่ถุงก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งติดตามกันเบิ่งครับผม ว่าจะหมานอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล่องก่อนนะครับเนาะ แต่ยังเปิดไม่ครับผม ว่า ทั้งจับทั้งนี่เดี๋ยวไม่ได้ แม่นมัน แม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับขออนุญาตแป๊บนึงครับผม นี่ก็เปียก นี่ ใส่ถุงเรียบร้อยครับ ไปต่อครับบัด ลืมเลยเมื่อกี้มองเลย นี่ครับซ่องหาไก่ยังเสียบ ว่าจะมันจะมีครูบ่มีครับบัด เห็นเสียงไฟเราเงียบ เห็นบ่ ครับว่าจะหมานครูบ่หมานครับ เนี่ยผม ซ่องหนึ่งซ่องไปไกลครับ ตากบยังเห็น นี่ครับผม หลังจากได้แต้มหนึ่งแล้วยางไม่เลยยังมัน มีอะไรเสียงห้องทางนี้ครับผม เนี่ยมันตากบครับ โอ้เขียดมัน โอ้นี่ปลาเขาว่านี่ เจ้าบ้านเขาหรือว่า โอ้คุณ กบตัวหนึ่ง เจ้าว่างเขา ลงบ่ได้ครับ ยังห่วงนะจริง นั่นบ่ ก็มุดลงนี่จริง โอ้ หมาจะขู่ไปเนาะ ท่านถึงเวลาเขาขู่แล้วครับ แม่นบ่ เบิ่งยาก ตาแมงมุม ตากบใสกันครับ เอาเดี๋ยวส่องไปเรื่อยครับผม เสียงห้องอยู่กี่เอาเดี๋ยวลุ่นน้ำกันไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวพ่อตาขันแมนเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับผมมันลุ่นน้ำกันมาจะหมานว่าหมานนี่ครับ ติดตามกันครับผม ครับผม ใช่ละ ส่องไปส่องมาเห็นเลยครับจักแมนว่าแมน หมุดปั๊บลงเลยครับเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง จัก จี้ถึกหมองมาครับ มองได้เลย โอ้เบิ่งครับ แวบลงถึงหมองวะ ลงหมองเด้อพี่น้องมัน มุดดีไปนั่นวะ แวบลงหมองได้ครับเมื่อกี้นี่ บ่เห็นครับ เห็นนะครับเอ้าเดี๋ยวไปหาเบิ้ง ไม่ครับยาง จนล่าเลยครับผมนี่ ลองสิ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอีกครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม หลังจากฝนตกครับผมเมื่อคืนนี่ผม ไปจับ กบครับผม จับกบมานี่ครับผลงานฝนตก แต่ว่าเช้านี่แดด แดดออกครับผม จับกบมาได้ สองตัวกบเถิกตัวสองอ่ะ ไอ้นี่ผมเต็มครับผม เลยบ่ได้เห็นตอน ตอนจับว่าแม่ ปนมือว่านนี่บ่รู้ว่าแม่เอาปนครับผม เหลือตัวหนึ่ง กบน้อย เดี๋ยวผม น้องป้าครับพ่อปูนครับผม
ครับผม
โชว์จักหน่อย แต่ว่า
โอ้ย
แต่พ่อโตกบ
กบก็สามารถตัวใหญ่อุบาทอุพโลแท้
เอากบใหญ่ออกมาโชว์ นี่ครับผม สงสัยแม่ปนตัวใหญ่แม่ปนก็ว่าบอกจะได้ นี่ไหม
สงสัยกบไหม
กบ ได้ถือกน้ำไหมเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
กบถึกทุกมือว่ามีตัวใหญ่ดอก
บ่มีตัวใหญ่ครับผม
นี่เขียดก็สำนีเอาผม เขียดหลายพอดไม่ได้ตั้งใจ ที่จับเขียดที่โม่ส่องหาแล้วกบเห็นเขียดก็ บ่ค่อยได้จับเอาเสียวไปใส่พ่อดิ
บ่าวเจียวไปปล่อยครับผม
เดี๋ยวไปปล่อยหวังนั่นเฮาเนาะ
มันตัวน้อยครับผมตัวน้อยได้เสียไปปล่อย
ตัวหน่อยปล่อยก่อนมันก็สิใหญ่ส่ำนี้แหละวะกบถึก เดี๋ยวไปปล่อยสาครับผมใส่น้องฟ้า กินเขียดอีโม่เบิ่งกันนะ กินได้บ่ กัดปั๊บเลย เขียดโม่ครับผม เอ้ย ได้ส่ำนี้ครับ แต่ว่ามื้อแลงก็ออกอีกนี่เนาะพ่อเขียดเนาะ
ออกเขียดออกคือเก่า
ฝนนี่ถือว่าโอ้เทิงลมเทิงฟ้า
โอ้โหลมกะแห้งฟ้ากะเหลี่ยม
พอดีครับไอ้ คนที่ว่านเขาแห้งไว้พอดีนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าตกมาอีกปะพ่อ เดี๋ยวไปเบิ่ง มอง ที่พ่อเฮ็ดไว้ครับผม นี่ครับ นี่เป็นสวนครัว ปลูกไว้อยู่ไว้กินครับผมเบิ่งพริกกันสุก สุกจนแห้งนะครับ เก็บเทื่อนึงแล้วสุกอีกแล้ว ทั่วทั้งหมกฮุ้งครับผม นี่ครับ ล่างไปหงอยู่ เวลาตอนเช้านี่ก็แดด โอ้ยครับผัก แม่สิปลูกแอะ ฟอมบุญ หุงเป็นหน่วยแล้ว นี่ครับผัก ผักกระจ้อน เส้นแตงครับผม โอ้ หลายอย่างหลายแนว
หมากก็กูรู้บ่เด้งแต่หมากแตง
ครับ คุณแม่ แม่ยังแม่
โอ้แม่กำลังจุดอกกัน
ยังดอกยังนะ
ดอกบักอื้อ
เอาไปเด็ดเห็ดยัง
เด็ดดอกบักอื้อมาให้ตัวแม่ มันบ่จับนี่มัน
เก็บ ผักไปขายสิ
เก็บผักไปขาย
เทิงขายเทิงกินครับผมเฮาเหลือกินเฮาก็ไปขาย
ย่าหมักแตงกับกูรู้
ได้ ได้หาได้สิบ
บ่อืด ว่ากับบ่อืด
นี่ทั้งบักเอื้อบักเอื้อเป็นหน่วยแล้วแตง ผักกระจ้อนนี่ เก็บหลายเที่ยวนี่ครับนี่
แตงกับเป็ แตงหลายโพดกำลัง
ถั่ว
กิน ก็น้อยแตงน่ะทางหลังมัน
โอ้ผักกระจ่อนงามนะครับ เอาแค่เอาแค่ปุ๋ยนี่สิแม่ ปุ๋ยฉีก ไอ้ไก่บ่
อุ้ย อุ้ยขี้งัวตัว
เออแบบไปบ่ต้อง บ่ได้ใส่ สารเคมีเลยครับ นี่กระท่อมน้อยพร้อมบูนเฮ็ดไว้ครับผม นี่สระ บ่อปลากะ สองบ่อสามบ่อ เพีย เบี้ยวเขือเบี้ยวพริก พุ่นละปลาเยอะแยะเยอะแยะอยู่พุ่นน่ะ <laughs> เอา นี่ครับผมเฮ็ดไว้ ห้วยถุงนี่คือบ่เอาออกไป
โอ้ก็มากินมันก็นี่
เอ้ยถุง
อยู่ในหันได้กบมันเขาอยู่ในบังแล้ว
ใส่กบ ใส่
โอ้ย
อึ่ง
กบไปใช้มาตัวบัวดูพะโล้เถอะครับผม
สมัยทุกมื้อกบเถิกมันคือตัวน้อยเด้อพ่อ
มันบ่ตัวใหญ่ เอ้าปล่อยไปนี่ละ
ยบ
นั่น
เหมือนสิบ่โดดออกเด้อพ่อมันคือย่านๆครับ
ตัวนี้ว่าลักมันหลบมาจังได๋
มัดเสียกขึ้นอีกแล้ว
สูงก็จะสูงลม
นี่ครับ กล้วยโอ้นี่ก็เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยไว้ให้ผ่านฟ้า มาแอมอยู่นี่ละ ต้องเข้าบ้าน เห็นบ่
แม่น
นี่ครับผม เอ้ย มายืนทางนี่ นี่ครับผม ฝนตกมานี่ก็ พ่อหาแนวอยู่แนวกินอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แต่ว่าปูนี่ ก็บ่ได้ตั้งใจเบิ่งตั้งใจหาแหละตั้งใจเอาแตะกบ แต่ว่าบ่ได้กบคู่จักตัว ก็ถือว่าก็ ก็พ่อให้ได้เฮา หาอยู่หากินได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ทั้งช่วงนี้เศรษฐกิจก็คือว่าแหละเนาะ มันก็
เศรษฐกิจก็บ่ดีครับผมซุมื้อนี้
เฮาก็ต้องหาจั่งซี้ครับผม พ่อบ่ได้ซื้อ ก็ถือว่าก็สำเร็จ
สำเร็จคือเก่าครับผม
สำเร็จคือเก่าได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ได้อีแม่ครับผม
<laughs> ก็ได้พ่ออยู่พ่อกิน
ครับ
นี่เป็นไงน้องฟ้า เขียดอิหยังกินเขียด
เขียดบ่ต้องเฮ็ดหยัง
กินเป็นอยู่บ่
บ่
เอา คือกินว่าเป็น นี่ผมสำเร็จคือเก่าเหรอครับผมการหาอยู่หากินมีได้แน่บ่ได้แน่เอาฝากติดตามในคลิปต่อไปของทีมงานวิถีอีสานเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ว่าสิ พาพี่พาน้องไปหาหยังมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำกันแซ่บๆเฮ็ดให้พี่ให้น้องเลยอยู่ได้กินน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานขอไว้ส่ำนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ